นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วย นายชาดา ไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมคณะ ลงพื้นที่แก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพลชาวไทยและชาวต่างชาติในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต และตรวจสอบสถานบริการ โรงแรมที่ประกอบกิจการ โดยไม่มีใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรม ในพื้นที่ตำบลป่าตอง และติดตามสถานการณ์ภัยแล้ง และผลการดำเนินงานกปภ.สาขาภูเก็ต ณ อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต และเปิดกิจกรรม มหาดไทย มอบความสุข คืนชายหาดเลพัง ให้ชาวภูเก็ต ประกาศสงวนหวงห้ามที่ดินเพื่อให้ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2567 เวลา 10:30 น.ณ สถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ต อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานมอบนโยบายการปราบปรามยาเสพติด แรงงานต่างด้าว สถานบริการ แก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพลชาวไทยและชาวต่างชาติในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต และปล่อยแถวการสนธิกำลังฝ่ายตำรวจ ทหาร และพลเรือน พร้อมขบวนรถในการปฏิบัติภารกิจจัดระเบียบสังคมในพื้นที่ โดยจังหวัดภูเก็ตได้สนองนโยบายของรัฐบาล และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในการจัดระเบียบสังคม และปราบปรามผู้มีอิทธิพลทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยมีการจัดตั้งชุดเฉพาะกิจระดับจังหวัดและระดับอำเภอ โดยบูรณาการหน่วยงานด้านความมั่นคง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตามอำนาจหน้าที่ทุกภาคส่วน ร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง และศูนย์ปฏิบัติการร่วมกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด เพื่อเป็นกลไกในการบูรณาการทุกภาคส่วน นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้เกิดประสิทธิภาพ โดยชุดปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพลทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติในวันนี้ ประกอบไปด้วย เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ทหาร ตำรวจ และเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมสนธิบูรณาการทำงานร่วมกัน 550 นาย และในเวลา 12 นาฬิกา นายชาดา ไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะ เดินทางลงพื้นที่ป่าตอง อำเภอกะทู้ เพื่อตรวจสอบสถานบริการ โรงแรม หลังมีการร้องเรียนว่ามีการประกอบกิจการโดยไม่มีใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรม โดยมีนายธีรพงษ์ ช่วยชู นายอำเภอกะทู้ นำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง รายงานข้อมูล และบูรณาการกำลังร่วมปฏิบัติการในภารกิจ โดยมีเป้าหมายในครั้งนี้ ได้ดำเนินการตรวจสอบจำนวน 21 แห่ง พบ 2 แห่ง มีข้อมูลว่า เจ้าของเป็นชาวต่างชาติ แต่มีคนไทยบริหารงานแทน และอีก 19 แห่ง เป็นการประกอบธุรกิจโรงแรมโดยไม่มีใบอนุญาต ดำเนินการผิดประเภท อย่างเช่น การนำอาคารพาณิชย์มาดัดแปลงเป็นโรงแรม เพื่อให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยว โดยขณะลงพื้นที่ได้พูดคุยและทำความเข้าใจกับเจ้าของสถานประกอบการและผู้ดูแล เพื่อให้ดำเนินการตามกฎหมายได้อย่างถูกต้อง
ก็มาดูโรงแรมที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ โรงแรมแล้วก็โรงแรมที่ครอบครองโดยต่างชาตินะครับ เพราะว่าเราก็ได้รับการร้องเรียนมาว่า ผู้ประกอบการที่นี่ไม่มีใบอนุญาตโรงแรมไม่ได้มาตรฐาน มันก็ถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีผลกับนักท่องเที่ยวนะครับ เราก็มาดูแล้วก็แนะนำให้เขาไปทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับผมแต่ส่วนวันนี้ที่ผิดก็ต้องปรับ มันก็เป็นโทษปรับไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับ แล้วก็ให้เขาไปดำเนินการขอจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับผมแล้วเราก็จะเน้นว่าที่กิจการที่เป็นต่างชาติมาแย่งงานคนไทยนะครับผมมาแย่งงานคนไทยแล้วเราก็ รับนักท่องเที่ยว แต่เราไม่รับมาเฟีย เราไม่รับคนที่มาก่อความวุ่นวายในประเทศเราอะนะครับผมปัญหาก็คือว่า เขาก็มีตัวแทนที่เป็นคนไทยเป็นเจ้าของอะไรต่างๆ ก็ต้องว่ากันไป ก็ต้องไปดูว่า permit ไปดูการจดทะเบียนต่างๆนะครับ ว่าถูกต้องไหมนะครับ ก็ว่าเป็น step ครับ คือเรียนอย่างนี้นะครับว่า ทุกอย่างมันคงไม่วันเดียวนะเราเพียงแต่ว่าเราต้องการกวาดไปว่าให้มันว่า ให้เขารู้ตัวแล้วให้เขาไปดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายซะนะครับผมเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวหรือผู้มาใช้บริการได้ครับผม
และในเวลา 14 นาฬิกาที่อ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาภูเก็ต ติดตามการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และเดินทางลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานโครงการวางท่อส่งน้ำจากเขื่อนรัชประภาไปจังหวัดภูเก็ต พังงา และจังหวัดกระบี่ ณ โรงสูบน้ำแรงต่ำ คลองเจ๊ตรา อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต และเวลา 16:40 น.นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เปิดกิจกรรม มหาดไทยมอบความสุข คืนชายหาดเลพังให้ชาวภูเก็ต ประกาศสงวนหวงห้ามที่ดินเพื่อให้ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน โดยมีนายชาดา ไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายพรพจน์ เพ็ญพาส อธิบดีกรมที่ดิน นายโสภณ สุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ผู้บริหารกรมที่ดิน หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ ร่วมเป็นเกียรติในพิธี ณ บริเวณชายหาดเลพัง ตำบลเชิงทะเล อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ต ที่จะได้ใช้ประโยชน์ในชายหาดเลพังร่วมกัน รวมเนื้อที่ 172 ไร่เศษ บริเวณชายหาดเลพัง หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 6 ตำบลเชิงทะเล อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต เพื่อให้เป็นที่สาธารณประโยชน์สำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน และได้ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา